ทีขอบคุณไปยังคุณรัตนชัยสุทธิเดชานัยด้วยนะครับขอบคุณผู้บริหารของเซ็นทรัลผม
ได้กำไร
ผมอ่อนกว่าเยอะเลยนะ
เจ้าของโรงกัญชา
ขอบคุณป๋าแหงมนะครับวันนี้การแถลงข่าวก็แปดถึงวันที่สิบหกขอเรียนเชิญทุกทุกท่านมาที่ ที่ลานข้างหน้าของเซ็นทรัลมารีนาแห่งนี้นะครับ
อยู่กำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่อ่ากำลังทรงเครื่องอยู่อ่าไม่ให้เข้ามาเพราะว่าจะใช้รปภของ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 พระศิวะก็ไม่ได้มันเป็นความลับอ่ะเราก็ต้องไปรายงานไปงานพระศิวะหมดก็เลยได้พระพระพิฆเนศพอถึงเวลาพระศิวะก็ทรงเสด็จมาเพื่อจะหาพระมเหสีก็เห็นเด็กตัวน้อยๆอยู่ จุดตรงนี้สำคัญมากนะครับอ่าจุดตรงนี้สำคัญมากเกิดการสู้รบกันเกิดการสู้รบกันเกิดการสู้รบกันเกิดขึ้นระหว่างองค์พระพิฆเนศ กับพระศิวะที่มาหาพระมเหสีสู้กันไม่ธรรมดานะพระศิวะยืนอยู่ก็ต้องให้บริวารสู้ตัวเองจะมาสู้กับเด็กได้ยังไงก็ให้พวกก๊อปปิ้นทั้งหลายแหละพูดผีปีศาจทั้งหลายแหละมาสู้พูดผีปีศาจทั้งหลายก็สู้พระพิฆเนศไม่ได้พระพิฆเนศสู้ไม่ได้ก็รีบเทวสภามาสู้มีใครอะต้องมาสู้อีกอ่ะ ปลุกมาสู้อีกในขณะที่กำลังต่อสู้กับพระนารายณ์และพลาดพลั้งไปนั้นพระศิวะ ทนไม่ไหวจนสะเทือนเลือดลั่นบน
หายไป โอมจงหายไป หายไป หายไป โอมนะมะศิวาคเนธามะ ขอพรองค์เทพทำได้ ขอพรองค์เทพคเนศเสด็จลงมาปัดเป่า ทุกคนจะขึ้นไหมขึ้นเวทีไหม อ่านี่มีเพลง
ไม่ใส่
กัญชาต้มอะไรเงี้ยนะฮะ
วันนี้มีไหมครับ
ฮะ
วันนี้มีไหม
วันนี้มีแต่ให้ดม
ไหลมาจากพระประแดงไหลมาเลย เล่าให้ฟังหน่อยไหมครับ
ยุคนี้คงจะยุคนี้คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วอาจจะเล่นได้น้อยๆสรงน้ำพอสมควรสรงน้ำพระมากกว่า รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
บรรยากาศอย่างนั้น อยากให้กลับมา
อยากอยากครับอยากครับก็อาจจะมีสักครั้งหนึ่งแต่คงจะไม่ใช่ช่วงของปีนี้แน่นอนนะครับก็คิดว่าหวังไว้ว่า โอกาสที่เราจะได้มาพบปะกันมากมายและส่วนสำคัญของงานสงกรานต์นะครับถึงแม้จะวันไหลก็ดีก็คือว่า วันไหลเนี่ยคน มาที่นี่กันเยอะจริงแต่คนจากพัทยาที่มาทำงานพัทยากลับไปได้พบกับคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวกันที่ต่างจังหวัดที่ทุกคนเขาทำงานกันอยู่มันถือเป็นโอกาสสำคัญที่ได้กลับบ้านมันน่าจะเป็นวันแห่งครอบครัวมากกว่า มันสงกรานต์ของเราในประเพณีสำคัญก็คือในส่วนนี้เราก็จะเน้นในเรื่องส่วนนี้นะครับแต่ว่าบรรยากาศที่เราเคยเห็นกันนะพี่ เราก็อยากจะให้เกิดขึ้นอ้าว
ผมมาทุกปี ผมมาทำวันไหลทุกปีและจะจำได้ตั้งแต่เด็กจนโตว่า
ครับ
จบเทศกาลสงกรานต์ที่
ใช่ครับเราก็เน้นเพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเราก็อยากให้มากันเยอะ
และอีกเทศกาลหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลือกพ่อเมืองคนใหม่ของพัทยา อยากจะพูดอะไรหน่อยให้กระตุ้นอะไรบ้างไหมครับ
ๆได้ครับ ครับก็ไม่ได้หาเสียงแน่นอนแต่ว่าจะรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับพี่น้องชาวพัทยาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็จะมีทางกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะครับผู้ที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองพัทยาและผู้มีสิทธิ์เนี่ยอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปนะครับที่ใช้สิทธิ์ได้ก็อยากจะให้ไปเลือกคนดีเพื่อพัฒนาเพราะเมืองพัทยาเนี่ยถือว่า เป็นเมืองของประเทศระดับประเทศแล้วนะครับจะอาจจะไม่มองว่าเป็นแค่เทศบาลหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นธรรมดา เราไประดับนานาชาติแล้วต่างชาติรู้จักเราดีเป็นเมืองรองทางการท่องเที่ยวจากของจังหวัดภูเก็ต เป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรมสำคัญในการลงทุนต่างๆเนื่องจากโครงการ อี อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็เมืองพัทยาจะเป็นเมือง smart city อันใกล้นี้ด้วยที่จะรองรับกับ อี อี ซี เพราะนั้นผู้นำของเมืองพัทยา ที่จะมีในอนาคตในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็อยากให้ทุกท่าน ละเอียดนิดนึงนะครับอย่าไปดูกระแสเลือกจากคนที่ท่านเห็นว่าเขาสามารถทำงานต่อเนื่องจากเมืองพัทยาได้จริงๆก็อยากให้ไปใช้สิทธิ์กันมากๆเลย
ยังไง